สวัสดีครับ หนึ่งนาทีหนึ่งเคล็ดลับกับ MG สุพรรณบุรี วันนี้พลจะมาบอกวิธีใช้ชุดอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉิน วิธีแรกรอให้ยางรั่วก่อน สวัสดีครับ
ไม่ใช่บอกวิธีใช้เฉยๆที่ใช้ไม่ต้องรอให้ยางรั่วจริงอ่าอ่า
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องรออ่า โอเค เดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนำสายจากปั๊มลมไฟฟ้าเสียบเข้ากับกระปุกน้ำยา แล้วนำสายจากกระปุกน้ำยาเสียบเข้ากับจุ๊บล้อรถได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับนำสายไฟจากปั๊มลมไฟฟ้านะครับ เสียบเข้ากับช่องจ่ายไฟอเนกประสงค์ สิบสอง โวลต์ของตัวรถ จากนั้นสตาร์ทรถครับ มาขั้นตอนสุดท้ายกดปุ่มทำงานที่ปั๊มลมไฟฟ้าได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ปั๊มลมไฟฟ้าจะอัดแรงดันเข้าสู่กระปุกน้ำยา เพื่อนำน้ำยาไปสมานรอยรั่วของยางรถลูกค้าครับ ส่วนในข้อจำกัดของชุดอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินจะสามารถปรับได้แผลไม่เกิน หก มิลลิเมตร อย่างเช่นแผลตะปูทิ่มนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นแผลรอยกรีดยาวนะครับมันง่ายใช่ไหมครับ
เอาไว้ยี่มาทำไม
เอามาลองแขนเมื่อย
นั่งข้างบนได้ไหม
เอาละ นิดนึงได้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 
นั่ง
อืม
เออนี่เท่กว่าเยอะ
A few moments later.
การปะยางแบบชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน มันง่ายมากนะครับ เพียงแค่ลูกค้าทุกท่านรู้วิธีการปะ ก่อนจากไปในวันนี้นะครับ ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์เพจ MG สุพรรณบุรีด้วยนะครับ ใน YouTube กด Subscribe นะครับผม หนึ่งนาทีหนึ่งเคล็ดลับกับ MG สุพรรณบุรี ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ